โอ้ยไรอยู่แหละ
ลองแรกตี
ลองดูเหรอพี่
เออลองลองแรก อย่าให้เปลี่ยนนะ
ลองดูนะ
เออ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องยันแม่ไม่ได้แบบนั้น ไม่ต้องตำนองเลย ร้องให้มันไอ้ยา ให้มันกูที่ ให้มันตกอากาศตำนองให้มันจัด
ขอลองใหม่สักทีนะพี่
ลองแน่ที่ฟังแรกก่อนนะ น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนหลัง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้กูแรงดีว่าน้ำท่วม พนานต่อปล่อยไปเด้อ
ลองดูนะ
เออ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าคนเดี๋ยวกูอย่าเปลี่ยนว่าแบบนี้
เรามันมึงนี่ได้ใจว่า อย่ามาปล่อยโปลกแล้วในบิงปีนี้ ก้าวเตี้ยจัด ปิงได้ตำเอิ้นเดียวแต่ เออ รองไปแล้วกันน้ำท่วม ถ้ามึงรองเป็นเต็มมาโบผมมารองหรือแรงไม่เหลือรองปริงตึงไม่ปลอว่าเปือนกัน ในพี่เต้งลองดูสิพี่ลองได้
นาตัว น้องว่าดีกว่ากูเลย พี่ว่านาแกกับกูเลยจะดีกว่า นาตาปีนี้ตุบันเตเบตกลานาตาเปเดนะกุโบลกาตาตาเตปะจะจะกู
ร้องเพราะมันเตะปลายเด้อ ไอ้ไรกับมันติดกันละเหตุ มันเราลองพลัว อย่าแก้ไปน้ำท่วม
นอตัว
ไอ้ยาเจ๋ง อันปีอะไรอันอยากกัน มึงร้องได้ไหมเพลงอ๋อ กูเคยออกอัลบั้มแล้ว
พี่นุ้ยมีอัลบั้ม
เออไม่เจอไปได้หลังจากหลบใต้
ไม่ใช่อัลบั้มนั้น
อัลบั้มเพลงเคยทำแล้วเคยทำแล้วเออเพลงไอ้ร้อยที่มึงดังแต่เล็กที่กูดังเออจมปงวงโลกรักแต่ไงเพลงไอ้ร้อยวะเพลงปาลีปาลอย ไอ้ร้อยก็ปาลีปาลอย แล้วอีใกล้ก้อยมันก็ใกล้ปาลีกับปาลอยเนี่ย หมดลูกล้านกันเราหมด ในหลงรองเลยที่ปาลีปาลอย ฟังนะ ปาลีเป็นเปื่อนดีกับปาลอย บ้านอยู่น้อย บ้านอยู่ตาลีน้อยปัดลุงเออ ตั้งปลอยปาลี อยู่แก่อย่าตามแรง ไอ้ไรต่ำเต้าไรมึงพี่น้องยามือปาลีอ้าว บันโยนโยทะเลน้อยตั้งปลอยปลี ปลีใกล้อ้อยชวนปลอย คนนี้ คนนี้เออแล้วกูว่าอะไรตีอ่ะ มึงอยากคิดไปก่อนเลย มาตาแต่กูไม่พูดนะลุงกันนึกหลายคน ไม่ใจยับกูยับเปลือหอกูจะดิว สิดิวเออปลีใกล้อ้อย ชวนปลอยคนนี้ คอยช่วยเหลือปลี เพราะยังไม่มีอันตำ ลุงเจ้าเจ้าปลีไปหาอ้อย แกมาชวนปลอย ไปเป็นเพื่อนประจำปลีหาอ้อย ให้ปลอย นั่งบนน้ำอ๋อ นั่งบนน้ำเออ ใจไม่ลุงหาอ้อยกันเย็นกันแหละ ว่าลุงลุงอ๋อ นั่งบนน้ำ คมลงเห็นมี